คุณกำลังฟัง PremVlog Podcast คุยเรื่องจิปาถะกับผมเปรมขาวทองครับ ในช่วง ที่มีการปล่อย teaser ช่วงแรกๆของ ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Hellbound เนี่ยมันก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์บางอย่าง ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะว่าเปิดเรื่องมาใน trailer หรือแม้กระทั่งในตัว episode เองเนี่ยเปิดมาใน EP แรกก็เหมือนกันเดะเลย แค่ว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นออกอากาศจริงแล้วเนี่ยก็ขยายกิจกรรมพฤติกรรมต่างๆให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น หลายๆท่านน่าจะได้ดูเรื่อง Hellbound มาแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องย่อละกัน ใครที่สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษแนะนำให้ดูใน Netflix นะครับ 1 ซีซั่นมี 6 ตอนนะครับ เพิ่งจะจบกันไปนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นเนี่ย Hellbound เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เกิดจาก ในเว็บตูนนะครับ ซึ่ง เป็นผู้กำกับหรือผู้สร้าง Train to Busan เป็นคนเขียนเอาไว้ แล้วก็เขาก็เอาสิ่งเนี้ยมาทำต่อเป็นซีรีส์ความยาว 6 ตอนนั่นเอง ตอนละประมาณชั่วโมงนิดๆบางตอนก็ 40 นาที อันนี้ก็แล้วแต่ตอนนะครับ เฉลี่ยกันไป ข้อแนะนำสำหรับการดูเรื่อง Hellbound ผมพูดตรงๆเลยว่าไม่เหมาะกับผู้ชมทั่วๆไป เนื้อเรื่องของมันไม่ได้สะท้อนถึงความหวังความโชคดีหรือ มุมดีๆให้เราเห็น เรื่องนี้ทั้งเรื่องเต็มไปด้วยความ สิ้นหวัง ความโหดร้ายทารุณกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่มวลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองเกิดความโหดร้ายของตัว monster ที่อยู่ในเรื่อง ความโหดร้ายของระบบกลไก และความโหดร้ายของวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง ไม่มี จุดไหนเลยที่เป็นเรื่องดีสำหรับผู้ที่จะดูเรื่องนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับผู้ชมที่มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ไม่แข็งแรง ผมพูดตรงนี้เลยนะ ดูเพลินๆไม่ได้เลย เป็นเนื้อหาที่หนักมากจริงๆ เนื้อเรื่อง Hellbound นะครับ ก็พยายามบอกว่ามีตัวละคร 3 ตัวสุ่มฆ่าคน โดยการใช้คำประมาณว่า เป็นการลงทัณฑ์ เนื้อเรื่องค่อนข้างบอกชัดเจนว่า สิ่งที่สัตว์ประหลาด3ตัวนี้ทำเนี่ยมันเหมือนเป็นอาการสุ่มด้วยซ้ำไม่ใช่การทำดีทำชั่ว แต่ว่าถ้าเกิดคุณสังเกตกระบวนการของตัวละครในเรื่อง หรือเนื้อเรื่องที่กำลังดำเนินไปในซีซั่นเนี้ยในซีซั่น1เนี่ยนะครับ พูดตรงๆว่าเขาพยายามจงใจและตั้งใจพาเราจับมือเราจูงมือ ไปสำรวจคำว่าความดีความชั่ว ทำดีทำชั่ว ในรูปแบบของการบูชาตัวบุคคล ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆ คุณจะค้นพบว่าเรื่องนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำให้คนดู mislead ได้ง่าย เพราะว่าพอมีคำว่าความดีความชั่ว คนดูจะ mislead แล้วครับว่าเขาจะไม่สนใจแล้วครับว่าเงื่อนไขของ การลงทัณฑ์เนี่ยมันเป็นยังไง จะสนแค่ว่าตัวละครนี้ดีหรือชั่วตามที่ตัวละครในเรื่องก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันสังเกตไหมครับสำหรับผม ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ซื้อไอเดียนี้เลยตั้งแต่ต้น เพราะว่าเมื่อเรามองในกรอบเลนส์ของตัวละคร เราก็ไม่เชื่อถึงคำว่าความดีความชั่ว เพราะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในซีซั่นนี้พูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่า มีความลักลั่น พอสมควรเลยทีเดียว ลักลั่นยังไงบ้างมาลองดูกันครับ ลักลั่นข้อที่ 1 จากการดูนะครับก็คือ ความลักลั่น ที่มาในรูปของการทำลายผู้อื่นในนามของพระเจ้า นั่นก็คือกลุ่มอันธพาลที่ชื่อว่ากลุ่มหัวสอนเนาะถ้าคุณสังเกตดีๆกลุ่มนี้รวมไปถึงกลุ่มสัจธรรมใหม่ทำงาน co-op กันเนาะจะสังเกตได้ว่าไม่มีใครได้รับสารจากพระเจ้าตามเรื่องที่เขาระบุนะครับไม่มีใครได้รับสารนี้เลย แทบจะไม่มีจะมีแค่ตัวละครที่เป็น key man ของเรื่อง ถึงจะได้สารนี้นะครับถ้าบอกว่าพระเจ้าจะลงทัณฑ์กับผู้ที่ทำบาปทำกรรมผมว่ากลุ่มหัวสอนเนี่ยจริงๆนะน่าจะโดนทั้งแก๊งเลยด้วยซ้ำไปแต่กลับไม่มีสิ่งนี้เลยไม่มีอะไรที่ทำให้กลุ่มหัวสอนได้รับการลงทัณฑ์จากตรงนี้เลยซึ่งเป็นความ ลักลั่นจุดที่1ความลักลั่นจุดที่2ที่ผมเห็นก็คือเป็นความลักลั่นของตัวเนื้อหาเองที่พยายามกดคนดูหรือกดตัวละครให้ได้มากที่สุดให้ดูรู้กันไปเลยว่าคุณไม่มีทางเอาชนะคุณไม่มีทางที่จะเห็นแสงสว่างจากเรื่องนี้ได้อีกเลยภายใต้กรอบตรงนี้ครับถูกคลี่คลายตัวละครนั้นสู้ต่อได้ในช่วง EP ท้ายๆของเรื่องในช่วง3 EP แรกคุณจะอึดอัดมากผมบอกผมกล้ารับประกันเลยคุณดูแล้วคุณจะไม่มีความสุขตื่นเต้นไหมตื่นเต้น เร้าใจไหมเร้าใจแต่ความหวังหรือความเอาใจช่วยในตัวละครนั้นๆเท่ากับศูนย์พอเข้าปลายพอจะเห็นแล้วว่ามันมีกลไกบางอย่างที่ผิดปกติไป และนั่นนะครับผมเข้าใจว่ามันคือ หนทางใหม่ ในการเล่าเรื่อง ซึ่งเดิมในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันไม่ได้จบแบบนี้เท่าที่ทราบแต่ในซีรีส์หักมุมเปลี่ยนวิธีการนำเสนอใหม่ก็อาจจะทำให้เราเห็น คำตอบบางอย่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้นหลักเรื่องที่3ที่ผม คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะมาคุยได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ความลักลั่นของตัว monster เองนะครับตัว monster เองก็มีความลักลั่นถ้าตัวละครในเรื่อง ระบุ monster ตัวนี้ว่าเป็นพระเจ้าหรือเป็นเทวดาที่ลงมาลงทัณฑ์สำหรับผมผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่านั่นน่าจะถ้าเปรียบเป็นของไทยๆก็น่าจะเป็น สุวรรณนะครับลากคนลงไปนรกอะไรอย่างนั้นมากกว่าที่จะเรียกว่าเป็นพระเจ้านะพระเจ้าไม่ทำอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็น่าแปลกดีนะครับหากจะวิเคราะห์ตัวละครทั้งหมดจากความลักลั่นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยมันทำให้ผมนั่งคิดนอนคิดกันมาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วเวลาผมไปตอบคอมเมนต์ ใน YouTube หรือในใดๆที่เขาคุยเรื่อง Hellbound เนี่ยผมมักจะตอบ กับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าเรากำลังฆ่าคนอื่นในนามของพระเจ้ามากกว่า ที่จะบอกว่าพระเจ้าลงทัณฑ์พวกเราด้วยซ้ำถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับในเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคนด้วยกันเองอีกแล้ว ผมว่านั่นคือสิ่งที่เนื้อเรื่องพยายามจะนำเสนอและพยายามจะบอกเราว่า สันดานดิบของคนนะครับเมื่อเขาถูกป้ายหัวไปแล้วว่าเขาเป็นคนบาปคนเลวอะไรก็ตามแต่นะครับมันจะทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเลวร้ายขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสำหรับผมแล้วผมมองว่า Hellbound เป็นซีรีส์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ตั้งคำถามกับคนดูทุกคนเลยว่าคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณนับถือหรือสิ่งที่คุณคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลาหรือแบบนับถือมันอยู่ตลอดเวลานั้นเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเป็นเรื่องที่สมควรที่จะได้รับการแพร่ขยาย ส่งต่อ เรื่องนี้ก็พยายามจะบอกเราแบบนั้นเหมือนกันนะครับว่าทุกๆครั้งที่คุณเห็นเนี่ย หรือทุกครั้งที่คุณจะ บูชาใครสักคนหนึ่งหรือบูชาสิ่งที่คุณไม่รู้มาก่อนต้องคิดให้เยอะต้องคิดให้มาก Hellbound สำหรับผมผมมองว่าเรื่องนี้เป็นดิสโทเปียที่ ผมใช้คำว่าเป็นโลกดิสโทเปียโดยสมบูรณ์ความดิสโทเปียตรงนี้ทำให้เนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้น แล้วทำให้ทุกตัวละครที่มีการก้าวเดินในแต่ละก้าวของเรื่อง ดูมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนความน่าสนใจของ Hellbound นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยความเข้า กันของตัวละครหรือนักแสดงที่เขาเล่น ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำได้สมบทบาทจริงๆบางตัวละครทำให้เราเกลียดได้โดยที่ ดูแล้วไม่ถึง 20-30 นาทีก็ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ ไม่น่าไว้วางใจจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับในความสามารถของนักแสดงเขานะครับ ว่าเขาเล่นได้ถึงจริงๆสำหรับ Hellbound ที่ผมเอามาพูดในพอดแคสต์วันนี้ก็นอกจากจะเชิญชวนให้พวกคุณลองไปดูแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนคิดต่อหลังจากตรงนี้นะครับคือการบูชาตัวบุคคลการทำ ในนามของพระเจ้าการอ้างสิทธิ์ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ถูกต้องแต่เพียงผู้เดียวหรือแม้กระทั่งการบ่งบอกหรือการผูกขาดว่าตัวเองนั้นถูกต้องตัวเองนั้นเป็นหนึ่งเดียวตัวเองนั้นเป็น อะไรก็ตามแต่ มันจริงแค่ไหน มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า ถ้ายกตัวอย่างเคสง่ายๆ ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือเคสของโจนทาวส์เนาะ คุณลองไป หาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เรื่องของโจนส์ทาวน์คือการบูชาตัวบุคคล การเชื่อถือใครสักคนหนึ่ง และนำไปสู่ ยูโทเปียในแบบที่เราเห็นการสูญเสียเป็นจำนวนมาก เคสของโจนส์ทาวน์เนี่ยเป็นเคสที่โลกต้องตั้งคำถามกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าการปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เกิดการบูชาตัวบุคคลแบบนั้นเนี่ยและนำไปสู่การสังหารหมู่มันเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ ซึ่งมันก็เข้ากับหลักของเรื่อง Hellbound ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผมผมมองว่าตัวละครที่เป็น monster 3ตัวสีดำเนี่ยที่เขาแบบโผล่มาเพื่อทำร้ายคนเนี่ย มันเป็นแค่กิมมิคเท่านั้นแหละครับ มันเป็นแค่กิมมิคที่จะชวนคนไปดูพฤติกรรมมนุษย์จริงๆว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้น monster ไม่ได้ร้ายกาจหรอกคนต่างหากที่ร้าย และเช่นเดียวกันเมื่อเราดูครบจนจบ 6 EP แล้วคุณก็จะมีคำถามในใจเกิดขึ้นแน่นอน ผมกล้ารับประกันเลย แล้วลองมาคุยเพิ่มเติมกันดูนะครับว่าสิ่งที่คุณได้ดูจากเรื่อง Hellbound นั้นเนี่ยคุณมองเห็นอะไร มากกว่านั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณดูหนังและคุณคิดตาม มันจะสนุกมากครับ แต่ความสนุกนั้นต้องแลกมากับสุขภาพจิตด้วยนะ เพราะมันเจ็บปวดมากๆ แล้วมัน ทำให้ใจหม่นหมองกันไปเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว สุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึง Hellbound ก็คือ เมื่อคุณดูซีรีส์นี้จบแล้ว คุณลองย้อนกลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทสังคมปัจจุบัน ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ มันต่างอะไรจากซีรีส์นั้นไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ ถ้าเทียบกับในซีรีส์ของ Hellbound นั้น มันน้อยมาก เมื่อคุณเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่อยู่ตรงหน้า โดยเฉพาะในประเทศของเราแห่งนี้ พระเจ้า เทวดา สวรรค์ นรก จริงๆแล้วมันอยู่ไม่ไกลหรอกครับ มันอยู่ในตัวเราทุกคน อยู่ที่ว่าคุณอยากจะให้ มันออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ก็เท่านั้นเอง ซีรีส์ Hellbound ผมไม่ได้เซ็นสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น แล้วก็ผมแค่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจ เลยอยากจะหยิบเรื่องนี้มาคุย หยิบเรื่องนี้มาชวนคุย มาชวนหาคำตอบ มาชวนตั้งสมมติฐานเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ เราสามารถถอดความหรือเราสามารถถอดสัญญาอะไรบางอย่างจากในเรื่องนี้มาคุยกันต่อได้ไหม ถ้าเกิดคุณอยากจะคุยต่อก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะมีอะไรอยากคุย ได้อีกเยอะเลยทีเดียว ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยจะเป็นพระกรุณาอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียว และนี่คือ PremVlog Podcast ของเราในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ